อันเนี้ย แต่ถ้าจะยิง เอาป้องกันตัวมีประสิทธิภาพก็ต้อง เสียงดังกว่านี้เท่าตัวเลยกระสุนหัวรูความเร็วสูงนะครับ โอเคก็บอกอื่นบาเลต้า ยิง PX4 ก่อน นี่ PX4 ที่ผมพกด้านซ้ายประจำ นะครับ พกด้านซ้ายปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์ พกด้านซ้ายประจำ นี่ PX4 อาบาเลต้ามา